เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา งานสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานี ให้บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือและตรวจวัดอุณหภูมิ พร้อมให้คำแนะนำกับประชาชนที่มาใช้บริการ ณ บริเวณทางเข้าตลาดสดเทศบาล สอง และตลาดสดเทศบาล สาม หรือตลาดใหญ่ จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายใหม่ผู้ติดเชื้อ หก ราย ผู้ป่วยสะสม สองร้อยห้าสิบห้า ราย เสียชีวิต สอง ราย รักษาหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย และกำลังรักษา หนึ่งร้อยสิบสอง ราย เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ขอขอบคุณคุณส้มโอมนัญญาและเพื่อนๆ ในนามโครงการไทยจากแดนไกลช่วยไทยต้านภัยโควิด มอบชุด พี พี อี จำนวน ห้าสิบ ชุดให้กับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เพื่อใช้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีนางบุษดีแก้วกัญญา หัวหน้ากลุ่มงานพัสดุและคณะรับมอบ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา วัดป่าหัวดอนและทีมชอบธรรม ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์และพยาบาล ขายไข่ไก่ ข้าวสาร ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาถูกพิเศษ รวมทั้งทุเรียนราคาถูกและเครื่องดื่ม สั่งเครื่องดื่มกันและกันทุกแก้ว ไม่มีค่าใช้จ่าย โอนเข้าบัญชีซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานี ลงพื้นที่ฉีดล้างทำความสะอาดตลาดท่าวังหิน และตลาดสดเทศบาล สอง เพื่อให้เป็นตลาดสะอาดที่น่าใช้บริการ ถูกสุขลักษณะ และมีทัศนียภาพที่สวยงาม ตลาดก้านเหลืองกาดไม่ตกป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด อุบลราชธานี ตลาดก้านเหลือง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี กาดไม่ตก บริเวณทางเข้าทุกจุดมีแอลกอฮอล์ล้างมือ ทุกร้านมีพลาสติกกั้น ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนในสังคม เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม นางกิติยาเหล่าพงษ์ชนะ ผู้บริหารตลาดก้านเหลือง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นำสื่อมวลชนเยี่ยมชมมาตรการในการเฝ้าระวังและป้องกันโควิด สิบเก้า ประชุมศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี ผ่านระบบ conference วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น สาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี ผ่านระบบ conference วิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ประจำวันโดยจังหวัดอุบลราชธานี คำสั่งจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สำหรับบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามที่จังหวัดอุบลราชธานีได้ออกคำสั่ง เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดนครปฐม